ที่คุณเคยเหมาไป100ขวดจำได้ไหมคะ ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงป๊อปปี้เลิฟหรือเปล่า หรือมันเป็นช่วงทำคะแนนทำไมเดี๋ยวนี้เบสขายของไม่เห็นมาเหมาเลยไหน เคลียร์เรื่องนี้ก่อน เรื่องของเขาก่อนทำไม
ขายกี่โมงขายตอนไหน ไม่เห็นขายเลยตั้งแต่วันนั้นน่ะยังไม่เห็นขายอะไรจริงจังเลย
อ่ะฉันขายลิปสติกนะ
สีมะนางอ่อนสวัสดีค่ะขายของอยู่นี่แหละโอ้ยหนอ
อ่ะไม่ใช่ ไม่
ในแต่ละวันนะคะก็เรียกได้ว่า FC แฟนคลับเนี่ยต่างก็ลุ้นนะคะ คู่ของสาวเบสกับหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันหนักมากเลยแหละคุณผู้ชม ยิ่งช่วงนี้เองนะคะอุ้ยโมเมนต์แต่ละโมเมนต์ของเบสกับบิ๊กเนี่ยคือสนั่นโซเชียลเลย เปิดไปที่แอคไหนแอคไหนนะคะ ก็เจอเบสบิ๊กเจอเบสบิ๊กค่ะคุณผู้ชม ยิ่งไม่กี่วันมานี้นะคะสองคนนี้เขาก็ไปขึ้นเวทีโตเกียวมิวสิกร้องเพลงคู่กัน ก็ทำเอาแฟนคลับด้านหน้าเวทีเนี่ยเมื่อเห็นโมเมนต์นะคะ บนเวทีของสองคนนี้จะรออะไรล่ะคะ ก็ฟินจิกหมอนกันสุดๆ อย่างดิฉันเองนะคะ เวลาเห็นโมเมนต์ของสองคนนี้ในโซเชียลเนี่ยก็ได้แต่นั่งกรี๊ดคนเดียว เพราะว่าก็แอบเชียร์คู่นี้อยู่เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักเอามากๆเลย นี่เลยค่ะล่าสุดนี้เลยสองคนนี้เขาออกมาไลฟ์สดด้วยกันนะคะ ซึ่งค่ะบางช่วงบางตอนเนี่ยว่าแต่ว่าสาวเบสของเราหลุดปากอะไรมาแล้วหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเบสเนี่ยก็ได้พูดนะคะแซวบิ๊กนี่แหละ บอกว่าที่คุณเหมาไป100 ขวดจำได้ไหมคะ หรือตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงป๊อปปี้เลิฟหรือเปล่านะคะ หรือเป็นช่วงทำคะแนนอ่ะคุณผู้ชมเมื่อสาวเบสพูดออกมาแบบนี้ หมายความว่ายังไงล่ะคะเนี่ยก่อนหน้านี้ ซึ่งเบสก็บอกต่อด้วยนะคะ ว่าตอนนี้เบสขายของไม่เห็นมาเหมาเลยนะคะช็อตนี้โอ้โหทำเอาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของเราเนี่ยถึงกับไปไม่เป็นสุดๆอะยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเต็มๆของเบสกับบิ๊กกันค่ะ
ที่คุณเคยเหมาไป100ขวดจำได้ไหมคะ ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงป๊อปปี้เลิฟหรือเปล่า หรือมันเป็นช่วงทำคะแนนทำไมเดี๋ยวนี้เบสขายของไม่เห็นมาเหมาเลยไหน เคลียร์เรื่องนี้ก่อน เรื่องของเขาก่อนทำไม
ขายกี่โมงขายตอนไหน ไม่เห็นขายเลยตั้งแต่วันนั้นน่ะยังไม่เห็นขายอะไรจริงจังเลย
อ่ะฉันขายลิปสติกนะ
สีมะนางอ่อนสวัสดีค่ะขายของอยู่นี่แหละโอ้ยหนอ
อ่ะไม่ใช่ ไม่ตอนนั้นอ่ะฉันขายลิปสติกเหมายัง อ่ะเห็นปะ
บอเห็นไม่ได้เข้าไปดูตอนช่วงที่ขายไง
ไม่เข้าเลยเธอเข้ามาเมน
หรอ
เธอเข้ามาเมนบอกว่าจะเหมา100ขวดแล้วเธอก็ไม่ซื้อ
คือตอนนั้นน่ะ
อันเนี้ยเป็นช่วงแรกเลยอ่ะ
อันนั้นเป็นสินค้าเธอใช่ไหม
ไม่อ่ะถาม
ขายได้ไม่เป็นไรแต่ว่าไอ้สินค้าที่เป็นพรีเซนเตอร์มันต้องได้ยอดไง
ไม่ อย่าเถียงอย่าเถียง ไม่ถาม
อ่ะ
จริงไหมคะเบสไลฟ์เฟซิสเนี่ยครั้งแรกแล้วตอนนั้นเขาก็แบบทำคะแนนอยู่ไงเขาก็มาคอมเมนต์ปุ๊บเขาก็กดเหมา100ถูกไหมจริงจำได้เห็นไหมทุกคนบอกว่าอ่ะแล้วหลังจากนั้นเขาไม่เคยเหมาหนูอีกเลยหนูขายอะไรเขาก็ไม่เคยเหมา
แหมเป็นยังไงกันบ้างล่ะคุณผู้ชมคะสาวเบนหลุดปากออกมาแบบนี้นะคะ งานนี้จะรออะไรแฟนๆเนี่ยก็เข้าไปแซวกันสนั่นเลยแหละ ทั้งมีการบอกนะคะว่าเบสเอ้ยแล้วก็บอกว่าเป็นเพื่อนกันโป๊ตลอดนะคะ ซึ่งแฟนคลับคนอื่นๆเนี่ยก็เข้ามาตอบกลับอีกเหมือนกัน บอกนะคะว่ารอละครจบแน่ๆ ช่วงทำคะแนนพนานะคะ เพื่อนทำคะแนนวันนี้เบสหลุดหลายรอบเลยนะคะ นั่นทำคะแนนพนานะคะบคสผู้โปตลอดการช่วงทำคะแนนช่วงป๊อปปี้เลิฟพนาเบสโปตลอด แสดงว่าจีบกันจริงนะคะ ฟินมาก แล้วก็นะคะยังมีอีกหลายต่อหลายคอมเมนต์แหละค่ะคุณผู้ชมคะจากแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์นะคะแซวสาวเบสกับหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันอย่างมากมายเลยแหละ ภายหลังจากเห็นช็อตดังกล่าวนี้อ่ะก็เอาเป็นว่านะคะคู่นี้เนี่ยหลายต่อหลายคนที่เชียร์อยากจะให้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ทั้งสองคนจะเป็นมากกว่าเพื่อนซีจะเป็นมากกว่าคู่เฟื่อนไหมอันนี้เองเนี่ยพวกเราก็ต้องมารอเอาใจช่วย แล้วก็รอติดตามกันอีกทีนึงค่ะ